ถอดรหัสเลขยามนำโชคประจำวันที่ 2 มกราคม 2569 นะครับ มาเร็วด่วนๆ
สนับสนุนโดย อลาดิน คอฟฟี่ ผลิตภัณฑ์กาแฟชนิดผง ซึ่งใช้เมล็ดกาแฟอาราบิก้าคุณภาพสูง ผสมกับส่วนผสมจากธรรมชาติ 14 ชนิด เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพ สามารถเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์อลาดินได้ที่เว็บไซต์ตามช่องคำอธิบายด้านล่างครับ
สวัสดีครับอยู่ผมอาจารย์แมนโหรพลังเลขนะครับ วันนี้กับถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับ ประจำวันที่ 2 มกราคม 2569 นะครับ คำนวณกันข้ามปี <laughs> เนื่องจากว่า ในสลากในงวดถัดไปเนี่ยนะครับ ก็จะติดช่วงวันปีใหม่นะ โดยที่ ปกติแล้วเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาก็จะ เป็นงวด 30 ธันวานะ ส่วนปีนี้นะก็มีการเลื่อนไป ให้ข้ามปีใหม่ไปก่อนจะเป็นช่วง 2 มกรานะครับ ก็เลื่อนจาก 1 มกราไปนะฮะจากที่กองสลากเขาประกาศออกมาแล้วนะครับหมอแมนรู้ ข่าวก็รีบมาทำคลิปเลยนะฮะ ก็จะเป็นเลขยามนำโชคนะครับในงวด 2 มกราคม 2569นะฮะว่ากันปีหน้านะฮะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับก็งวดที่เพิ่งจบไปเนี่ยก็คือ 16 ธันวาคม ปรากฏว่าเลขยามนำโชคเองก็เข้านะครับ ในส่วนของเลข 52 นะครับเพราะในส่วนของเลขยามนะที่เพิ่งผ่านมานะครับที่หมอแมนให้ไปคือ 351 นะฮะ อันนี้เป็นชุดหลักนะ ส่วนชุดแผงเนี่ยแผงแล้วเนี่ยได้ 827 นะครับก็แผงจากชุดหลักนั่นแหละนะครับเอาไว้สำหรับคนที่ มีทุนทรัพย์นะบริหารจัดการได้นะครับ คราวนี้นะครับก็หลังจากที่เข้ามาก็คือ 52 นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่า ปี 69 ในงวดแรกนะครับวันที่ 2 มกราคมนั้น เลขยามจะได้อะไร 2 มกราคม 69 ครับตรงกับวันศุกร์นะครับเพราะนั้นเราแทนด้วยเลข 6 นะครับเลข 6 เป็นเลขแทนวันศุกร์นะครับ ยามที่สลากออกนะครับปรากฏว่าไปออกในยามสุริชะแปลว่ายามอาทิตย์นะครับยามอาทิตย์เนี่ยเราตั้งเลข 1 เอาไว้นะครับ และส่วนเรื่องของดาวย้ายเนี่ยนะฮะจริงๆก็มี ดาวย้ายหลายดวงนะครับ ก่อนที่จะถึง 2 มกราคม 69 นั้น แต่ไม่มีใครที่เด่นไปกว่าดาวดวงนี้ครับเพราะว่าดาวดวงนี้จะยกย้ายแล้วได้ ตำแหน่งนะครับเป็นประเกษตรนะถึงแม้อาจจะฟังดู ปูปูป่าป่าเนาะประก็คือความไม่สมบูรณ์ใช่ไหม อาจจะได้ ตำแหน่งที่มันอาจจะดูไม่ได้ดี 100% นะครับ แต่ ก็ถือว่าได้ตำแหน่งพิเศษนะครับ อาจจะไม่ได้ดีในแง่ของการพยากรณ์นะฮะแต่ในแง่ของตัวเลขแล้วก็ถือว่ามีซีนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือดาวพุธนั่นเองนะ ดาวพุธเนี่ยจะยกย้ายวันที่ 26 ธันวาคมนะครับ โดยที่จะยกย้ายจาก ราศีพิจิกนะครับเข้าสู่ราศีธนู ก็จะได้ตำแหน่งเป็นประเกษตรนั่นเองนะครับโดยที่ดาวพุธเนี่ย จะย้ายเข้าไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวอีก3ดวง ได้แก่อาทิตย์อังคารแล้วก็ดาวศุกร์นะครับ การอยู่กับดาวศุกร์เนี่ยได้เป็นคู่ธาตุน้ำด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าดาวพุธโดดเด่นครับ ไม่ขี้เหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นชุดหลักเราจะได้แล้วก็คือ วันก็คือเลข6นะครับยามคือเลข1นะแล้วก็ ดาวย้ายคือเลข4ชุดหลักคือ6 1 4นะครับและถ้าท่านจะแผลงนะครับแน่นอนครับ6ตามสูตรแผลงคู่ธาตุของหมอแมนนะครับเฉพาะของอาจารย์แมนเท่านั้นนะครับท่านอย่าไปอ้างอิงกับอาจารย์คนอื่นนะฮะอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ หมอแมนจะแผลงเป็นเลข4นะครับเลข6แผลงเป็นเลข4นะครับ ส่วนใครจะแผลงเป็น9ไม่ว่ากันนะฮะแต่สูตรของหมอแมนก็แผลงเป็น4นะ แล้วก็เลข1ครับแผลงเป็นเลข7ครับอันนี้คู่ธาตุไฟ และเลข4ครับ แผลงเป็น ในเมื่อ6แผลงเป็น4เพราะนั้น4ก็แผลงเป็น6ครับ เพราะนั้นนี่คือโฉมใหม่เลยนะฮะจากที่ไม่ค่อยจะให้เบิ้ล แต่นะครับในปี69นี้นะครับถ้าเกิดตามหลักการแล้วมันต้องเบิ้ลมันต้องหามหมอแมนก็จะให้แบบนั้นเลยนะครับก็จะถือว่าการให้เลขเบิ้ลนะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งของสูตรเลขยามนำโชคไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเลขยามนำโชคครับในวันที่2มกราคม2569ได้แก่614นะครับ614นี่คือชุดหลักครับและชุดแผงได้แก่476 476นะครับ เป็นไงฮะถ้าท่านดูกันอย่างนี้แล้วนะครับท่านจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันมีเลขเพียง4ตัวเท่านั้นนะครับสำหรับสูตรถอดรหัสเลขยามนำโชคนะครับมีเลขเพียง4ตัวเท่านั้นนะท่านไม่ต้องคิดมากเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเบิ้ลนะครับท่านก็เบิ้ล6หรือเบิ้ล4ไปอยากจะเบิ้ลอยากจะหามตามแต่ดุลพินิจของท่านนะครับหมอแมนก็ทำหน้าที่นะคำนวณเป็นแนวทางให้กับท่านนะครับนะก็หวังว่าจะชื่นชอบและหวังว่าเลขชุดนี้จะเป็นเลขเฮงเฮงมงคลมหาเฮง ที่ทำให้ท่านที่รับชมรับฟังอยู่ได้รับโชคลาภเฮงเฮงปังปังรับทรัพย์กันตั้งแต่ต้นปี69เลยนะครับเฮงเฮงรวยๆปังๆครับพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ